ปล่อยวางสมมุติแล้วว่าง ปล่อยวางสมมุติแล้วว่าง ปล่อยวางสมมุติแล้วว่างนะครับ สมมุติออกมาจากใจของสรรพสัตว์ เมื่อสรรพสัตว์ สร้างสมมุติขึ้นมาโดยเจตนาหรือไม่เจตนาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ จะรู้จะเห็นจะ เชื่อหรือไม่เชื่อจะใช่หรือไม่ใช่จะจริงหรือไม่จริง เมื่อสมมุติออกมาจากใจแล้วก็ต้องปล่อยวาง เหมือนเสลด ที่ถมออกจากคอมาแล้วก็ต้องถมทิ้ง เหมือนอุจจาระปัสสาวะ ถ่ายออกมาแล้วต้องทิ้ง สมมุติเหมือนกันนะครับมันเกิดขึ้นมา ทั้งที่เป็นสมมุติเก่าสมมุติใหม่สมมุติปัจจุบันอดีตอนาคตก็ต้องปล่อยวาง สมมุติของโลกสมมุติของธรรมก็ต้องปล่อยวางนะครับเพราะว่า เมื่อปล่อยวางแล้วมันจะว่าง แต่ถ้าไม่ปล่อยวาง นะครับเหมือน ว่าวที่เราปล่อยไปแล้วยังดึงสายไว้ เล่นว่าวอยู่ หรือว่าเรายังเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสมมุติอยู่ ยังถือกรรมสิทธิ์ หรือว่าไปยินดีพอใจเพลินอยาก ยึดอยู่ก็ไม่ได้ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางคือสละสมมุตินะครับปลงสมมุติปล่อยสมมุติทิ้งสมมุติไป ถึงจะว่าง เหมือนคนตายนะครับทิ้งสมมุติทุกอย่างไว้เบื้องหลังเอาไปไม่ได้ สมมุติก็เหมือนกันที่มันเกิดขึ้นทุกขณะจิตนะครับก็เอาไปไม่ได้ ก็ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางสมมุติให้เป็นสมมุติ นะครับเราคือวิมุตติ นะครับคือความว่าง จะอยู่ร่วมกันจะยึด อยู่ด้วยกัน ไม่ได้นะครับ มันจะทั้งวุ่นทั้ง ว่างไม่ได้ เพราะว่าเหมือนร้อนๆหนาวๆนี่ไม่ได้มันต้องพอดีก็คือว่าง จะสั้นๆยาวๆขึ้นขึ้นลงๆไปมาเข้าๆออกๆไม่ได้ ต้องปล่อยวางสมมุติ เพราะถ้าเรายึดสมมุติ มาก นาน มันก็จะทุกข์บ่อยมากและนาน มันก็จะไม่ว่างนะครับมันจะวุ่นวาย กระวนกระวายกระสับกระส่ายเศร้าหมอง นะครับเดือดร้อน ภาวะพะวง ห่วงคิดถึงอะไรอาวรณ์ เป็นทุกข์เป็นกังวลเป็นเครียด นะครับ เกิดความยินดียินร้ายความพอใจไม่พอใจความสุขความทุกข์ ความอยากความเบื่ออยู่ตลอดเวลา เกิดจากสมมุติ ฉะนั้นเราก็เลยปล่อยวางสมมุติ นะครับปล่อยวางสมมุติจะได้ว่าง เพราะที่เราวุ่นวายอยู่กับชีวิตกับตัวเองและผู้อื่น กับตัวเองและสิ่งอื่นสรรพสิ่งสรรพสัตว์ ทั้งหลาย ทั้งโลกธรรมเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเรียน เรื่องสอนสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติ เรื่องลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารความเจริญความเสื่อมความสุขความทุกข์ความยินดียินร้าย นะครับความประมาทเสื่อมโทษทุกข์อบายมุขอบายภูมิต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นสมมุติทั้งหมดนะครับโลกสมมุตินี่เขายึดไว้หมดกิเลสยึด กรรมยึดวิบากยึด ถ้าเรายังยึดติดสมมุตินะครับเราไม่ปล่อยวาง เราก็จะ แปะเปื้อนไปด้วยกิเลสกรรมวิบากของโลกสมมุติของธรรมสมมุติ การปล่อยวางสมมุติ ทำให้มันว่างว่างจากความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ ว่างจากความเพลินพอใจอยากใคร่ก็เรียกว่างจากความทุกข์ ว่างจากจะได้เกิดทุกข์ นะครับว่างจากธาตุขันธ์อายตนะ ที่เป็นที่ตั้งแห่งสมมุติ เพราะว่าทุกครั้งที่สมมุติเกิดขึ้นภายในใจเรา หรือว่าภายนอกใจเราก็ตามเนี่ย การที่เราไปแตะไปต้อง นะครับมันจะ เป็นการยึดติดโดยไม่รู้ตัวนะครับเหมือนกาวติดมือ นะครับฉะนั้นการที่เรา สำรวมนะครับสำรวมในเรื่องของสมมุติ สงบในเรื่องของสมมุติแล้วก็ปล่อยวางในเรื่องของสมมุติเนี่ยเป็นการดี เพราะว่าถ้าเราไปฟุ้งซ่านกับสมมุติเราไปยึดติดสมมุติหรือว่าเราไปเดือดร้อนกับสมมุตินี่ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะสมมุตินั้นเกิดดับสมมุตินั้นเปลี่ยนแปลงสมมุตินั้นไม่แน่นอน สมมุตินั้น ไม่มีตัวตนนะครับสมมุตินั้นเป็นของชั่วคราว เราจะไปเพลินพอใจอยากยึด ก็ทุกข์เปล่าๆฉะนั้นการรู้เท่าทันสมมุติรู้จักความเป็นสมมุติ รู้แจ้งรู้จริงรู้จบรู้ทั่วถึงเรื่องสมมุติก็ปล่อยวางสลัดสละละคลายสมมุติ ไม่เอาสมมุติเป็นที่ตั้งนะครับไม่ทำสมมุติไว้ในใจ นะครับเพราะว่าสมมุตินั้นเกิดจากใจก็ให้เป็นหมัน จะได้ไม่ต้องมีสมมุตินะครับใจจะได้ว่าง ใจจะได้สงบใจจะได้เย็นใจจะได้บริสุทธิ์สะอาด นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่สมมุติเกิดมาจากใจเนี่ยมันจะเศร้าหมองมันจะสกปรกมันจะเดือดร้อนวุ่นวาย มันหวั่นไหว นะครับมันวอกเวก มันสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์สะเทือนความรู้สึกสะเทือนสมอง เพราะว่าสมมุติมันเกิดขึ้นนะครับ ในการ เกิดเป็นมโนภาพแสงสีเสียงเกิดเป็นเรื่องราวเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกเป็นความนึกคิดความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อความต้องการเป็นสัญญารูปสัญญานาม ฉะนั้นการที่เรา ปล่อยวางสมมุตินะครับจะได้ว่าง เราจะสังเกตได้ว่าวันๆเนี่ยเรา วุ่นวายกับสมมุติทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งความฝันและความเป็นจริง มันก็เลยแสดงไปตามสมมุติก็เลยเหนื่อยนะครับ ฉะนั้นการที่เราหยุดการแสดงสมมุติ บทบาทสมมุติ ทำให้เราไม่เหนื่อย ไม่เดือดร้อน ไม่กังวลกระวาย นะครับไม่ต้องภาวะพะวงไม่ต้อง เป็นภาระเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบอะไรอะไร ฉันก็เลยตัดสินใจปล่อยวางสมมุตินะครับจะได้สิ้นสุด ความกังวลความห่วง จะได้หมดกิเลสกรรมวิบาก เพราะกิเลสกรรมวิบากก็เกิดจากสมมุติทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งโลกสมมุติทั้งธรรมสมมุติ ฉะนั้นการออกจากสมมุติ ก็ไม่ต้องอาบัติ นะครับ ออกจากธรรมสมมุติออกจากโลกสมมุติก็ไม่ต้องเกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ นะครับออกจากวัฏจักรก็ไม่ต้องเป็นไปตามกรรมตามกิเลสตามวิบาก นะครับไม่ต้องใช้กรรมไม่ต้องใช้กิเลสไม่ต้องใช้วิบาก ก็เลยว่าง นะครับเป็นวิมุตติเป็นวิมุตติญาณทัศนะเป็นสุญญตาคือว่างเพราะออกจากสมมุติปล่อยวางสมมุติสลัดสละละคลายสมมุติเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสมมุติ นะครับฉะนั้นก็เลย ปล่อยวางสมมุติไว้นะครับปล่อยวางสมมุติ เพราะทุกครั้งที่เราปล่อยวางสมมุติได้ เราก็พ้นทุกข์ทุกครั้ง นะครับฉะนั้นเขตแดนของสมมุตินี้เป็นเขตแดนแห่งความทุกข์ความกังวล ความวิตก ความทุกข์ร้อนความฟุ้งซ่านความเก็บกดความเครียดความหวั่นไหวความสะดุ้ง ก็เกิดจากสมมุติทั้งหมดเลย ฉะนั้นเราก็เลยละสมมุติล้างสมมุติ แล้วก็ดับสมมุติแล้วก็ปล่อยวางสมมุติ ไม่ไปปรุงแต่งสมมุติไม่ไปยึดสมมุตินะครับไม่ไปอยากในสมมุติ ไม่ไปวุ่นวายกับสมมุตินะครับปล่อยวางสมมุติ เมื่อปล่อยวางสมมุติแล้วก็ว่างนะครับว่าง ว่างเบาสบายผ่อนคลาย ไม่ต้องเสียอารมณ์ไม่ต้องเสียความรู้สึกไม่ต้องเสียใจไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียด เพราะว่าสมมุตินั้นเอาแน่ไม่ได้ สมมุตินั้นยึดถือไม่ได้เชื่อถือไม่ได้ นะครับไว้วางใจมั่นใจไม่ได้กับสมมุติ สมมุติเปลี่ยนแปลงได้กับทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นวรรณะ นะครับฉะนั้นก็เลย ปล่อยวางนะครับไม่ไปยินดีพอใจเพลินอยากใคร่ ไม่ไปหมกมุ่นเพลิดเพลินมัวเมากับสมมุตินะครับปล่อยวางสมมุติ นะครับแยกย้าย นะครับจะได้ว่าง นะครับจะได้ไม่ยุ่งจะได้ไม่เยอะแยะมากมายกับสารพันเรื่องราว ของโลกสมมุติของธรรมสมมุติ ซึ่งมัน มีทั้งโลกวัชชะมีทั้งโลกธรรมมีทั้ง อาบัติต่างๆ การที่เราสลัดสละละคลายออกจากสมมุติได้เราก็พ้นทุกข์ ที่เกิดจากธรรมสมมุติหรือว่าโลกสมมุติ นะครับปล่อยวาง ปล่อยวางสลัดสละละคลาย ไม่เอาสมมุติเป็นที่ตั้ง นะครับไม่เอาสมมุติเป็นเป้าหมายเป็นจุดหมาย หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นที่อาศัย นะครับ ฉะนั้นเราก็เลยปล่อยวางสมมุติก็ว่าง ว่างทั้งเบื้องต้นทั้งกลางและที่สุด ไม่ต้องมีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาของเราของเขาที่จะไปอะไรกับอะไรนะครับ ปล่อยวางสมมุติ นะครับปล่อยวางสมมุติ ว่างนะครับปล่อยวางสมมุติแล้วว่าง ว่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นปล่อยวางสมมุติ จะได้ว่างดีๆนะครับจะได้ว่างอย่างแนบเนียน นะครับ สมมุตินั้นเรื่องเหตุเรื่องผลมีเหตุมีผลไม่มีเหตุไม่มีผลก็แล้วแต่ มี คุณไม่มีคุณมีโทษมีโทษมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะครับดีไม่ดีเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรก็ต้องปล่อยวางให้หมด ในแง่บวกแง่ลบ นะครับใน สีขาวสีดำสีเทานะครับปล่อยวางหมดนะครับปล่อยวางสมมุติว่าง ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ปล่อยวางสมมุติ